กุ๊กพี่น้องจ๋าดู โอ้ยงามๆทั้งนั้นเลย ดู ดู กอใหญ่เนี่ย โอ้ยดูพี่น้องจ๋างามๆดูสิ โอ้ย ดูยอดอวบๆทั้งนั้นเลย อืม ขาวๆ ดู ยอดขาวๆทั้งนั้นเลยกำลังจะเป็น ดู กำลังออกดอกโอ้ยเดี๋ยวจะตัดเนี่ยพี่น้องเอ้ยต้นนี้ โอ้ยดูที่สะอาด ดูดงทั้งนั้นเลย ตัดอยู่โคนต้นไม้อะมันร้อนทุกคน อือหือขาวๆดู ขาวๆลูกไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ อืมพี่น้องเอ้ยขาวๆ ขาวๆนั่นเลย อ่อนๆ มันกำลังเป็นดอกแต่ดอกมันก็ยังไม่ โตเท่าไหร่ เอ้ย กำลังจูมดอกมันนะ นั่งตัดลมๆ โอ้ยอ่อนๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง แล้วเพนก็มานั่งตัดลมๆมันร้อน ร้อนแดด นี่ ลูกเขาก็มาช่วยตัด ร่มๆขาว ขาวจั๊วะเลย มาหาเดินดูผักเสี้ยนก็ยังไม่ออกพี่น้อง นู่นสามีก็อยู่ตรงนู้นกลับมาแล้ว ช่วยเมียเดินหาผักเสี้ยน แปรเล้าเออกระเทียมป่ามันเยอะแล้วไง อยากได้ผักเสี้ยนไปดอง ดูสิพี่น้องเดินไปทางไหนก็เจอแต่แปรเล้า เจอแต่กระเทียมป่า แต่ผักเสี้ยนไม่เจอเลยอ่ะ น่ะ ทางนู้นก็กอ เป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่ม แต่ผักเสี้ยนหาไม่ยังไม่ออกเลย ไม่รู้ป่าทางไหนมันออกแล้ว ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบที่ดอนหน่อยๆ อันนี้คือของตัวผู้นะตัวผู้ ตัวผู้ใช้ไม่ได้ กินไม่ได้ กระเทียมมานี้ก็เจอกระเทียมป่าอีก มาเดินเดินรอบ รอบหา หาผักเสี้ยนก็ไม่เจอ เดินจนเหนื่อยแล้วทุกคน น่ะมีแต่กระเทียมป่า ตรงนี้ อยากเก็บผักเสี้ยน เห็นดอกขาวๆก็ดูเดินมาดูก็ไม่ใช่ ก็มีแต่กระเทียมเขียวๆน่ะ เนี่ยมันจะอยู่ติดถนนอย่างเงี้ยทุกคน มันไม่เหมือนป่าที่ป้าเพนไปเดินคนนั้นแล้วเจอ มันอยู่ที่ลุ่มๆ แต่ว่าก็หากะทิ ผักเสี้ยนก็ไม่มีนะ ตรงป่านู้นก็ เห็นเขาลงใน YouTube ว่ามันออกแล้ว นู่นสามีกับลูกก็อยู่ตรงนู้น เมียก็มาเดินอยู่ช่วงล่าง หากระเทียมป่า ผักเสี้ยนก็ไม่มี โอเคนะทุกคน คลิปนี้ พามาเดินหาผักเสี้ยนไม่เจอ เจอแต่กระเทียม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดี ตรงนี้ยังไม่ค่อย ดกเหมือนตรงนู้น